นี่คือรีวิว Toyota Fortuner 2025 ที่หลายคนรอคอย รถ SUV สุดแกร่งที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันขึ้นเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือระดับมาเจาะลึกกันเลย เริ่มจากภายนอก Toyota Fortuner 2025 มาในดีไซน์ใหม่ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ต เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความบึกบึนและความดุดัน ไฟท้ายแบบ LED ลายใหม่ที่ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 20 นิ้วช่วยเพิ่มความโดดเด่นเสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ทำให้ตัวรถดูแข็งแกร่ง ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่ ใช้วัสดุคุณภาพสูงขึ้นแผงคอนโซลดีไซน์ใหม่พร้อมจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด 7 นิ้วช่วยให้การขับขี่สะดวกยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่พร้อมระบบควบคุมต่างๆ อย่างครบครันเบาะนั่งหุ้มหนังเกรดพรีเมียมปรับไฟฟ้าทั้งด้านคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง สมรรถนะของ Toyota Fortuner 2025 ยังคงยอดเยี่ยมมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบปรับได้ช่วยให้การขับขี่ลุยได้ทุกสภาพถนน ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น ในด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner 2025 มาพร้อม Toyota Safety Sense ระบบช่วยเหลือการขับขี่เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน ราคาของ Toyota Fortuner 2025 ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 ถึง 1,900,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก นี่คือ SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยี ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน Fortuner 2025 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม